ดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับ พบกันวันฝนตกนะฮะ วันนี้ฝนตกนะครับผม อากาศก็เย็นลงนะวันที่2ตอนเย็นๆนะฮะเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะ 17:30 น.นี่ยังไม่มืดนะค่ำแล้วแต่ยังไม่ครับผม สูตรปู่เยี่ยมได้มานะก็ หลายอาจารย์หลายท่านนะในสมัย40 ปีที่แล้วนะท่านถ่ายทอดให้มานะ แต่อัศจรรย์สูตรท่านหนึ่งท่านนับนะทำปากขมุบขมิบแล้วก็นับ นิ้วมืออย่างนี้นะแล้วก็บอกเป็นตัวมาเลยนะเก่ง ตอนนั้นสมองยังไม่ทะลุนะยังไม่พุ่ง ต้องมานั่งวิปัสสนาดูว่าแกทำอย่างนี้นะมันหมายความว่าไงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ตกเศร้าถ้านับ2ก็2 3 4 5 6 7 9 0นะ2 4 7ตกนิ้วเดียวใน2นะ นับ3ก็3 4 5 6 7 8 9 0 1นะ3 5 8นะ3 4 5 6 7 8 9 0 1นะ581นะนั่นเห็นไหม358นั่นมันเป็นรหัส369ครับผม นี่แหละรหัสตัวนี้แหละสำคัญมากนะ ในทางคณิตศาสตร์ นะครับอ้าวชมนะจะไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวจะว่าโมโมโมนะ อ้าวเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ได้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะฮะคำเตือนง่ายๆนะครับผม เรามาเข้าสูตรกันเลยนะมาชมกันเลยนะ สูตร10หน่วยมันจะเป็นยังไงนะตามชมนะ สูตรนี้มีชื่อว่า14หน่วย4นะเข้าคู่กันได้16ชุดนะฮะ16ตัวนะครับผม16ตัวไม่ดับนะ10ยังไงหน่วยยังไงตามชมนะ ตามชมตามชม หลัก10นะครับผม6 7 8 9นะ6 7 8 9หลักหน่วยนะ2 3 4 5นะครับผม มันมีรหัสนะเดี๋ยวจะวงเล็บรหัสให้ รหัสมันว่ามาอย่างนี้นะ รหัสมันว่าสั้นๆนะ69รหัสตัวหลัก10นี่นะหลักหน่วยมันว่ายังไงฮะ25นะฮะ เห็นไหมงวดนี้125 272คำนวณงวดหน้ารหัสไปที่ไหนนะ รหัสมันมามันว่า58นะ58ก็5678รหัสมันบอกว่า58นะฮะวงกลมไว้58แต่เขียนออกมาเป็น5678นะต่อไป รหัสหลักหน่วยนะนี่หลักหน่วย เดี๋ยววงกลมไว้สักก่อน หน่วย10นะให้เรียบร้อยหน่อย หลักหน่วยนะ5814 1234นะ1234นะฮะ รหัสมันบอกสั้นๆนะ14นะ ทำพร้อมกัน2งวดเลยก็ได้นะครับผม ดูเปรียบเทียบกันนะ13290399นะได้ตัวไหนครับผมจับคู่กันไปเลยนะตั้ง678เป็นหลัก10นะฮะ ก็62ไปเลยนะ หลัก6นี่6เท่ากับ62 63 64 65หลัก7ก็72 73 74 75หลัก8 82 83 84 85หลัก9นี่หลัก9นะ92 93 94 95นะมี72ไหมนะมีนะฮะ เข้าตรงไหนนะเข้าที่หลัก7นะครับผม นะหลัก7เข้า72หลัก10 7มีไหมมีนี่ นะ หลักหน่วยก็มีนี่2นี่เห็นไหม2 2 2หน่วย นะครับผม เข้าที่หลัก2นะฮะ ได้กี่ชุดครับ1 2 3 4 1 2 3 4 4 4 16 16ชุดไม่ไหวนะเดี๋ยวจะตัดให้ เอาชุดตัดไหมเอาชุดตัดไหมชุดตัดดับนะ เดี๋ยวชุดตัดค่อยว่ากันนะว่าจะได้น้อยๆชุดนี่จะมีไหมนะเอา น้ำหยดมาจากไหน มาใส่จอโทรศัพท์ เรามาดูสูตรนี้นะเอามาใส่ตรงนี้อีกแล้ว น้ำพึ่งมานะ เสียเวลาไป6 นาทีแล้วนะอ้าว หลัก5นะ272มี5 6 7 8นะ5 6 7 8สีแดงนะ ได้51นะ52 53 54 61 62 63 64 71 72 73 74 81 82 83 84นี่83นะ ได้มาแล้วนะกี่ชุด เท่ากันนะครับผม ตัดได้ไหมได้ครับผม ตัดให้ดูหน่อย ชุดตัดเขียนไว้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะตรงว่างตรงว่างๆนี่ได้ไม่ได้อ้าว ชุดตัด ตรงนี้นะ ตัดตั้งหลัก3นะ3 4 5 6 6 7 8 9 9 0 1 2 อ้าว3ห้อง2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1เข้าคู่กันดับหมดละชุดดับพวกนี้ ชุดดับประจำงวดนะจะตัดลองดูนะ3 4 5 6นะ6 3 6 4 6 5ดับหมดเลย ตัดออก6 7 8 9 6 7 8 9 9 0 1 2 9 0 1 2มีนะ9 2 2 3 4 5 2 3 4 5ไม่มีนะ2 3 4 5 5 6 7 8มี75นะ5 6 7 8นี่มี75 5 8 5นี่มีนะ5 6 7 8 8 9 0 1 8 9 0 1ไม่มีนะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว6 7 8 9 8 9 0 1เหลือ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ10ตัวนะ จริงๆแล้วในเลขชุดนี้นะเรา มันจะมาที่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่จะมาจริงๆ6 7 กับ 2 3นะฮะ 6 7เทียบใส่กับ2 3นะฮะหลัก10หลักหน่วยนะครับผม ฉะนั้น6 7กับ2 3เนี่ยจะอยู่ใน ถ้าเราครอบเอาจะอยู่ในจุดนี้นะ จุดนี้ก็ได้เลขแค่2ชุดนะฮะ3ชุดนะ6 2 7 2แล้วก็7 3นะครับผม ก็เข้า ตรงๆนะมาดูชุดนี้ชุดนี้ดับนะ ดับเป็นยังไงนะดับให้หน่อย ดับก็2เอา2 3 4 5นะเอาสีแดงเหมือนกันจะเขียนง่ายหน่อย2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1 1 2 3 4 4 5 6 7 7 8 9 0เป็นชุดดับนะครับชุดดับชุดนี้ตัดลองดูนะเหลือกี่ชุด2 3 4 5นะ5 2 5 3 5 4ดับหมดเลยนะ นี่ชุดแรกนี่ดับหมด5 6 7 8ไม่มีนะ5 6 7 8 8 9 0 1 8 1 8 9 0 1 8 1มีตัวเดียวนะ1 2 3 4ไม่มีนะ4 5 6 7 4 5 6 7มี6 4นะ5 4ดับไปแล้ว7 4นะ4 5 6 7แล้วก็7 8 9 0ไม่มีนะแค่นี้ ดับเหมือนกันเลยนะท่าทางดับเหมือนกันเลย นะเรามาดูว่าเลขงวดนี้มาจุดไหนนะ มาจุดนี้นะฮะ6 7 1 2จับตาดูดีๆนะ เรา6 7จะต้องมาใส่กับ1 2นี่นะฮะ แคปเอาแล้วมันจะเหลือแค่3ชุดนะฮะ6 7 1 2 5 6 1 2นะแหมเขียนผิด56นะครับผม5612เอาแคปเอาตรงนี้นะ เหลือ3ชุดเหมือนกันนะครับผม ไป12นาทีแล้ว51 61 62นะ เห็นไหมเห็นไหม มันได้3ตัวเท่านั้นนะเอาไปเทียบกับชุดอื่นนะครับผมจะได้เลขตัวเดียวไหม อำลาพาจากเท่านี้นะครับหมดเวลาแล้ว12นาทีนะ แคปหน้าจอไว้เอาสูตรนี้จะลงให้เห็นทุกงวดนะ เลข16ตัวตัดแล้วเหลือ3ตัว นะฮะใช้วิธีตัดแล้ว ครอบเอานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลือ9ตัวนะ แต่ครับ แคปเอาแล้วเหลือ3ตัวเนี่ย5 1 6 1 6 2ไปแล้วหมดเวลาแล้วครับผม